สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้ามาแล้วผมรบกวนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับมาดูข่าวแรกครับผมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลยูไนเต็ด3ทีมดังพรีเมียร์ลีกส่งแมวมองไปดูฟอร์มฌ็อง-แกลร์ โตดิโบกองหลังพลังหนุ่มของนิสมีความสูงอยู่ที่ 190 เซนติเมตรตามรายงานจากฟาบิซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังอ้างว่าแมนยูลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลได้ส่งแมวมองของพวกเขาไปดูฟอร์มกองหลังเลือดน้ำหอมวัย 23 ปีในเกมลีกเอิงที่นิสเปิดบ้านเฉือนชนะแรนไป 2-1 เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาจุดเด่นโตดิโบอยู่ที่การสะบัดบอลและลูกกลางอากาศนอกจากนี้ยังโดดเด่นกับการจ่ายบอลและพาบอลขึ้นหน้าซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ผู้จัดการทีมหลายคนต้องการสำหรับกองหลังเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสรายนี้มีโอกาสย้ายไปร่วมทีมชั้นนำในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนซึ่งเข้าใจว่าค่าตัวของเขาน่าจะอยู่ราวๆ 45 ล้านยูโรหรือ 1,675 ล้านบาทโตดิโบเริ่มต้นค้าแข่งกับตูลูสมาตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชนก่อนที่จะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2018 เคยย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนามาแล้วและปล่อยให้ชาลเก้เบนฟิก้าและนิสยืมตัวจากนั้นนิสก็เซ็นสัญญาซื้อขาดฌ็อง-แกลร์ โตดิโบมาจากบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 ด้วยค่าตัว 8.5 ล้านยูโรและกลายเป็นแข้งคนสำคัญสำหรับสโมสรในฤดูกาลนี้โดยลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 42 นัดรวมทุกรายการ มาดูข่าวต่อไปครับผมลิเวอร์พูลสโมสรจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวเทอร์คูฟไมเนอร์กองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ของอตาลันตาในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์เยอร์เกนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลต้องการปรับปรุงแผงมิดฟิลด์ครั้งใหญ่เนื่องจากบรรดานักเตะอย่างเจมส์มิลเนอร์นาบีเกตาอเล็กซ์ออกเล็กชัมเบอร์เลนจะย้ายออกจากแอนฟิลด์ไปแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ในรายงานระบุว่าคล็อปติดตามฟอร์มการเล่นของคูฟไมเนอร์มานานแล้วและชื่นชอบฝีเท้าเป็นอย่างมากโดยมองว่าดาวเตะวัย 25 ปีจะเข้ามาเพิ่มศักยภาพในแผงกองกลางของลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีในฤดูกาลนี้คูปไมเนอร์ยืนเป็นห้องเครื่องประจำการหน้าแผงแนวรับให้กับอตาลันตาได้อย่างโดดเด่นหลังซัดไปถึง 7 ประตูจาก 31 เกมและคล็อปต้องการคว้าตัวเข้ามาเพื่อหมุนเวียนกับฟาบินโญในตำแหน่งกองกลางตัวรับคูฟไมเนอร์มีสัญญากับอตาลันตาจนถึงปี 2025 และมีค่าฉีกสัญญาประมาณ 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,278 ล้านบาท มาดูข่าวต่อไปครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวบรัสเวบูเกนผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวฮอลแลนด์ของอันเดอร์เลชในลีกเบลเยียมไปเฝ้าเสาในช่วงซัมเมอร์นี้ในห้วงเวลาที่ผ่านมาดาบิดเดเคอาโกมือหนึ่งชาวสเปนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อความผิดพลาดแบบไม่น่าเชื่ออยู่บ่อยครั้งและถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ปีศาจแดงไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการในหลายๆเกมซึ่งทำให้เอริกเทนฮากมองหานายทวารคนใหม่เพื่อเข้ามากดดัน DKR แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อเมืองผู้ดีรายงานเอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่นชอบฝีมือการเซฟประตูของแบร์วุกเกนเป็นอย่างมากและมองว่าจะสามารถเข้ามาเป็นตัวเลือกในตำแหน่งนายทวารให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในชุดแรกได้ทันทีแวร์บุกเกนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจากการลงเฝ้าเสา 37 เกม ให้กับอันเดอร์เลชท์ในฤดูกาลนี้ โดยมือกาววัย 20 ปีก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่เมื่อ 2 ปีก่อน และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในโกอนาคตไกลของวงการฟุตบอลยุโรปสำหรับนายด่านชาวฮอลแลนด์ยังมีสัญญากับอันเดอร์เลชท์จนถึงปี 2025 และมีค่าฉีกสัญญาราวๆ 5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 223 ล้านบาท มาดูข่าวต่อไปครับผม เอ็นโกโล กองเต้กองกลางเชลซียืนยันว่าเขาอยากค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไปและต้องการเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นของสโมสรกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสวัย 32 ปีกำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนหลังสัญญาของเจ้าตัวกับต้นสังกัดใกล้หมดอายุในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เมื่อถูกถามว่าเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งในยุคใหม่ของสโมสรหรือไม่กองเต้กล่าวกับฟุตบอลไดอารี่ว่าแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับสโมสรน่าเสียดายที่ฤดูกาลนี้ฟอร์มของเชลซีไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ผมมั่นใจเลยว่าทุกคนต้องการไปในแนวทางนี้หนทางแห่งความสำเร็จหนทางแห่งการคว้าแชมป์ผมหวังว่าสโมสรแห่งนี้จะสู้ต่ออีกครั้งในทิศทางที่ดีมาดูกันว่าผมจะค้าแข้งที่ไหนแต่ผมหวังว่าจะได้อยู่ที่นี่ต่อผมหวังว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงของสโมสรนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเอ็นโกโล กองเต้ก็ได้พูดไว้ประมาณนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรบ้างครับอยากให้กองเต้อยู่เชลซีต่อหรือย้ายออกดีครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผม มาดูข่าวต่อไปครับผมเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเฝ้ามองหาผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างต่อเนื่องและล่าสุดกำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวจอร์แดนพิกฟอร์ดนายทวารทีมชาติอังกฤษของเอเวอร์ตันไปเฝ้าเสาหลังจบฤดูกาลนี้ในรายงานระบุว่าเอริก เทนฮากอยากได้โกคนใหม่เข้ามารวมทีมเพื่อกดดันตำแหน่งของดาบิด เดเกอามือกาวชาวสเปนที่ก่อความผิดพลาดอยู่บ่อยครั้งโดยมองว่าพิกฟอร์ดมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะเข้ามาท้าทายตำแหน่งมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้แม้ว่าเอเวอร์ตันจะต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอย่างหนักแต่ฟอร์มส่วนตัวของพิกฟอร์ดน่าประทับใจอย่างมากหลังช่วยให้ทีมเซฟประตูในจังหวะสำคัญหลายครั้งและสามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง7คลีนชีทเลยทีเดียวขณะเดียวกันพิกฟอร์ดยังยึดตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติอังกฤษมาอย่างยาวนานโดยลงเฝ้าเสาให้พลพรรคสิงโตกำลังไปแล้วถึง52เกมซึ่งประสบการณ์ของนายด่านวัย 29 ปีมีมากพอที่จะเล่นในเวทีใหญ่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างสบายอย่างไรก็ตามพิกฟอร์ดยังมีสัญญากับเอเวอร์ตันจนถึงปี 2027 และถูกตั้งค่าตัวไว้ที่ 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,695 ล้านบาทสุดท้ายแล้วคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ